นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ มันไม่ใช่แค่เรื่องภาษี แต่คือภาพใหญ่ของการล่มสลายของระเบียบโลกเก่า Ray Dalio นักลงทุนระดับโลก เจ้าของ Bridgewater แล้วก็ผู้เขียนหนังสือ Principles ได้บอกเอาไว้แบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดูแนวคิด แล้วก็วิธีการในการวิเคราะห์ของ Ray Dalio ซึ่งล่าสุดเขาก็เพิ่งโพสต์ออกมาในตัวบล็อกของเขา แล้วก็เพื่อให้นักลงทุนที่เป็นลูกค้าของเขาได้อ่านว่าเบื้องหลังสงครามโลก สงครามภาษีโลกครั้งนี้ที่กำลังเขย่าเศรษฐกิจแบบที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนั้น มันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง และคำว่าระเบียบโลกสั่นคลอนนั้นคืออะไรนะครับ Ray Dalio บอกไว้แบบนี้นะครับ ในบทความล่าสุดที่เขาเขียนขึ้นมา เขาบอกว่าตอนนี้มันมี ห้า พลังใหญ่ๆ ที่กำลังพาโลกเข้าไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบชีวิตของคนคนหนึ่ง เขาเตือนว่านักลงทุนตอนนี้อย่าติดตามแค่ข่าวรายวัน และอย่าโฟกัสแค่เรื่องภาษีนำเข้าของทรัมป์ เพราะนั่นเป็นแค่ผลลัพธ์จากการที่ห้าพลังนั้นมันกำลังทำงาน ตัวการจริงๆที่อยู่ลึกกว่านั้น นั่นก็คือห้าแรงสั่นสะเทือนนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งครับ นั่นก็คือเศรษฐกิจหนี้และก็ความเหลื่อมล้ำ โลกเราทุกวันนี้เนี่ยพึ่งพาการก่อหนี้อย่างหนักมากๆ ฝั่งสหรัฐกลายเป็นลูกหนี้ที่ติดหนี้เบอร์หนึ่งของโลก ฝั่งจีนก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้ แต่ว่าก็ต้องพึ่งพาการส่งออก ระบบแบบนี้ต้องบอกว่าจนถึงจุดนี้มันไม่ยั่งยืนอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะโลกกำลังเข้าสู่ยุค deglobalization หรือกำลังเลิกการพึ่งพาต่อกัน จินตนาการดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐเองไม่อยากนำเข้าสินค้าจากที่อื่นแล้ว เพราะว่าตัวเองขาดดุลการค้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วแถมตัวเองก็เป็นหนี้มาเยอะด้วย เพราะว่ายิ่งขาดดุลดอลลาร์ยิ่งเป็นที่ต้องการของคนอื่น เมื่อเป็นที่ต้องการของคนอื่น มันแปลว่าอะไร พอมันมีความต้องการมาก ดอลลาร์ก็จะยิ่งแข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆ การที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆนั้นไม่ดีต่อเศรษฐกิจภายในประเทศของอเมริกาเอง ถ้าอเมริกาอยากค้าขายแล้วอยากให้ gdp โตบ้าง ในแง่ของไม่ใช่หมวดของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่เป็นสินค้าประเภทอื่นๆด้วย ในขณะที่จีนเนี่ยยังอยากส่งออกอยู่ จีนก็เล่นบทเหมือนเดิมเลยครับ ในระเบียบโลกเก่าก็คือว่า ฉันเป็นมิตร ฉันอยากส่งออก ฉันอยากค้าขายกับทุกคน เพราะนั้นจีนก็จะปฏิเสธ <coughs> ความร่วมมือกับสหรัฐที่สหรัฐตั้งกำแพงภาษีแล้วจะไปเมคดีลกันได้ อย่างที่เราเห็นกันก็คือว่าจีนก็พยายามที่จะตอบโต้ด้วยความแข็งกร้าว เพราะระบบแบบเดิมมันเข้าทางระบบเศรษฐกิจแบบจีนนะครับ และนี่มันคือระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจนะ เพราะว่าสองยักษ์ใหญ่เห็นความความเห็นต่อระเบียบโลกแบบเก่านั้นไม่เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่สองครับ Ray Dalio บอกว่าสังคมกำลังแยกขั้วแบบสุดโต่ง ประชาชนแบ่งออกเป็นคนรวยมากกับคนจน นักการเมืองแต่ละฝั่งก็ชูประเด็นสุดโต่งเพื่อแย่งเสียงประชาชนกัน เมื่อนั้นการประนีประนอมก็หมดไป ต้องบอกว่าที่ทรัมป์กล้าที่จะตั้งกำแพงภาษีเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขาได้ฉันทามติจากชาวสหรัฐ เพราะเขาชนะทั้ง Electoral Vote แล้วก็ Popular Vote ได้คะแนนฐานเสียงเยอะ ถามว่าแล้วแนวคิดของคุณทรัมป์ในการตั้งกำแพงภาษีและ American First เนี่ย มีนักเศรษฐศาสตร์ หรือว่ามีนักวิเคราะห์การเมืองหรือนักลงทุนเตือนไหมว่า การที่ทรัมป์เล่นเกมนโยบายแบบนี้คือเกมเสี่ยง ที่มันไม่ใช่เจ็บกันแค่โลก หรือว่าประเทศคู่ค้าเขา แต่ตัวเศรษฐกิจอเมริกาก็เสี่ยงที่จะเจ็บหนักด้วย ผมคิดว่าทุกคนที่ไม่ใช่ผู้ที่เลือกทรัมป์หรือว่าเลือกรีพับลิกันเมื่อตอนเลือกตั้งนะก็รู้กันหมด แต่ทำไมคนกลุ่มหนึ่งในสหรัฐถึงยอม สาเหตุเป็นเป็นเพราะว่าระบบทุนนิยมที่สหรัฐเป็นผู้นำโลกขึ้นมาครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้พาให้ชาวสหรัฐมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นทุกคน ระบบนี้มันทิ้งคนไว้ข้างหลังส่วนหนึ่งก็คือคนที่จน หรือคนที่มีปัญหาและไม่ได้ประโยชน์จากระบบทุนนิยม ไม่ว่าจะเป็นคนที่จนมากๆ ยังยื่นขอไปยังเดินไปขอรับสวัสดิการว่างงานอยู่เลย คนที่ทำอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับถ่านหิน ที่เกี่ยวข้องกับก๊าซธรรมชาติ แล้วกลายเป็นว่าอเมริกาต้องเข้าไปอยู่ใน Paris Agreement เขาต้องตกงาน หรือคนที่อยู่ที่ดีทรอยต์อยู่อุตสาหกรรมยานยนต์ แต่กลายเป็นว่าเหล่าผู้ประกอบการก็ย้ายฐานการผลิตไปที่แคนาดาไปที่เม็กซิโก หรือไปที่ประเทศอื่นๆ แล้วก็ทิ้งเขาไว้อยู่ที่นั่น คนเหล่านี้ด้วยความที่ สิบยี่สิบ ปีเศรษฐกิจในมุมของเขาเงินในกระเป๋าเขาไม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นพอทรัมป์ชูเรื่องนี้มันไม่มีอะไรแย่กว่าที่เขาอยู่นะตอนนี้แล้วครับ เขาจึงเลือกผู้นำแบบทรัมป์ขึ้นมา
Finnomena ช่วยให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดแอป Finnomena ได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android พร้อมรับทุกโอกาสในการลงทุน
Ray Dalio บอกไว้นะครับว่าเมื่อประชาธิปไตยแบบดั้งเดิมเริ่มสั่นคลอน เมื่อนั้นผู้นำแบบเผด็จการอาจจะโผล่ขึ้นมานะครับอ่ะอันนี้คือเงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สามครับคือหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโลกเคยอยู่ภายใต้ระเบียบที่สหรัฐเป็นผู้นำแต่วันนี้สหรัฐใช้คำว่าอเมริกัน American First ไม่ได้เล่นเกมแบบพหุภาคีอีกแล้ว แต่ใช้กำลังใช้ภาษี และใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการบีบคู่แข่ง เรากำลังเห็นสงครามแบบหลายแนวรบพร้อมกัน แนวรบทางการค้า แนวรบทางเทคโนโลยี ซึ่งก็ถูกบีบไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ตั้งแต่ยุคคุณโจไบเดน แนวรบทางการทหาร แล้วก็แนวรบทางด้านการเมืองระหว่างประเทศ เพราะนั้นเห็นไหมครับว่าสงครามการค้าหรือการตั้งกำแพงภาษีเป็นแค่หนึ่งในหลายแนวรบ ที่อเมริกากำลังพยายามที่จะเปลี่ยนระเบียบโลกอยู่นะครับเรื่องที่สี่ครับก็คือเป็นอีกเรื่องนึงที่เราเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติ climate change นั่นเองนะครับ ที่มันมาถี่และรุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟป่าน้ำท่วม ภัยแล้ง อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันหรือแม้แต่โรคระบาด สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้กระทบแค่ผู้คนแต่มันกำลังพังระบบเศรษฐกิจและการเมืองด้วย และมันไม่ใช่ว่าจะมีประเทศใดประเทศหนึ่งรับมือได้คนเดียวนะเพราะอากาศที่เราหายใจเนี่ยมันหายใจกันทั้งโลกมันต้องอาศัยความร่วมมือกันข้ามโลกแต่มันน่าเสียดายที่การที่อเมริกาเล่นเกมในการพยายามจัดระเบียบโลกใหม่ครั้งนี้ มันกลับทำให้การร่วมมือในการต่อสู้กับภัยธรรมชาตินั้น มันยากกว่าที่เคยโลกมันแตกแยกมากกว่าที่เป็นนะครับ อันนี้ก็คือแรง อำนาจที่อยู่เบื้องหลังอย่างที่สี่ อำนาจที่อยู่เบื้องหลังอย่างที่ห้านั่นก็คือเทคโนโลยีโลกครับมันกำลังเปลี่ยนไปโดยเฉพาะ เอ ไอ ซึ่งกำลังเขย่าโลกแบบถอนรากถอนโคนเพราะมันจะเปลี่ยน งานเปลี่ยนเศรษฐกิจ เปลี่ยนการเรียกเปลี่ยนพลังอำนาจของกองทัพและเปลี่ยนการเมือง ซึ่งมันก็อย่างที่เราเห็นกันว่าในตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ควบคุมเทคโนโลยีได้ก่อน คนนั้นได้เปรียบในทุกสนามตอนที่ยุโรป สามารถมีอุตสาหกรรมการต่อเรือ ก็สามารถค้าขายกับสหรัฐและก็สามารถค้าขายกับทางฝั่งเอเชียโดยที่ไม่ต้องพึ่งอาณาจักรออตโตมันในช่วงคริสตศักราชที่ สองพันหกร้อย ทำให้ออตโตมันก็เสื่อมอำนาจใช่ไหม หรืออย่างตอนที่อเมริกาเนี่ยอยู่ดีๆก็อ่า อ่า ได้เทคโนโลยีในการเรียกว่าต่อรางรถไฟมากขึ้นมันก็ทำให้เทคโนโลยีการสื่อสารหรือว่าการเดินทางนั้นคล่องตัวมากขึ้นเศรษฐกิจมันก็เติบโต หรืออย่างกรณีของการที่เราได้รู้จักอินเทอร์เน็ต ใครที่ครองเทคโนโลยีตรงนี้และใครที่เข้าใจเทคโนโลยีนี้พวกบริษัทเอกชนที่คว้าเรียกว่าคว้าโอกาสนี้ได้ก็กลายเป็นบริษัทที่กลายเป็นมหาอำนาจขึ้นมาเพราะฉะนั้นในมุมของ เอ ไอ เนี่ยก็คงไม่ต่างว่าถ้าใครที่สามารถที่จะแข่งแล้วชนะในมิติของเทคโนโลยีของ เอ ไอ ได้มากขึ้นคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดทิศทางของตัวเศรษฐกิจโลกหรือได้อำนาจของโลกไปครองนะครับ Ray Dalio ฝากไว้ว่าเพราะฉะนั้นอย่าหลงกับข่าวใหญ่รายวันอย่างเช่นการตั้งกำแพงภาษีพวกภาษีศุลกากรแบบนี้เพราะมันเป็นแค่ปลายภูเขาน้ำแข็งแต่สิ่งที่นักลงทุนต้องมองก็คือภูเขาทั้งลูกครับที่อยู่ใต้ผิวน้ำซึ่งมันคือห้าแรงที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องภาษี เศรษฐกิจ การเมืองภายในประเทศ การเมืองระหว่างประเทศ ภัยธรรมชาติ เทคโนโลยี สิ่งเหล่านี้มันกำลังผลักให้โลกกำลังจะต้องวางระเบียบใหม่ และคนที่เข้าใจวงจรนี้จะมีโอกาสในการเตรียมตัวและรับมือกับการปรับพอร์ตการลงทุนได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ คราวนี้แล้วพอร์ตที่จะสามารถรับแรงกระแทกจากห้าพลังใหญ่ได้เนี่ยต้องทำอย่างไร ต้องมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือกลยุทธ์ก็คือต้องกระจายความเสี่ยงอย่างแท้จริง Ray Dalio ใช้คำว่า true diversification เอ่อจริงๆแล้วพอร์ตที่ Ray Dalio วางไว้นะจะมีพอร์ตอันนึงที่ Ray Dalio บอกว่าสามารถกระจายความเสี่ยงได้อย่างแท้จริง นั่นก็คือ all weather portfolio คือเมื่อคุณเจอทั้งภาวะเงินเฟ้อ เงินฝืดเศรษฐกิจดี เศรษฐกิจแย่ มันจะไม่มีสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งสามารถชนะไปได้ตลอด เพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงในทุกสินทรัพย์เป็นเรื่องที่ต้องทำ Dalio บอกว่าหุ้นนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ระยะยาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ระยะสั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าโภคภัณฑ์และทองคำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และกองทุนที่เกี่ยวข้องกับ REIT โครงสร้างพื้นฐานหรืออสังหาอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขาเรียกว่าเป็น golden ratio อัตราส่วนทองนะสำหรับใครที่อยากจะวางแผนตัวพอร์ต All Weather Portfolio ข้อที่สองครับการมีทองคำไว้ในพอร์ตถึงแม้ว่าระดับตอนนี้นะ สามพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์อาจจะดูแพงอยู่ใกล้ระดับสูงสุดในประวัติการ แต่ Ray Dalio บอกว่ามันยังทำหน้าที่ในการป้องกันเงินเฟ้อในอนาคต ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าการตั้งกำแพงภาษีรอบนี้ของทรัมป์อาจจะทำให้มีความเสี่ยงเงินเฟ้อเกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ หนี้สาธารณะที่พุ่ง ค่าเงินดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนความน่าเชื่อถือ สงครามระหว่างประเทศที่ทำให้เงินบางสกุลอาจจะถูกลดบทบาทลงไป ทองคำเนี่ยจะทำให้เป็นอ่าจะทำหน้าที่ในการประกันความเสี่ยง ในแง่ของความเสี่ยงในเชิงระบบหรือว่า systematic risk ซึ่ง Ray Dalio เขาบอกว่าแนะนำให้ถือทองผ่านพวก etf ก็ได้ หรือการจะถือในคริปโตหรือว่า Bitcoin เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตก็จะสามารถที่จะรองรับแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่สามครับคือการกระจายความเสี่ยงทางด้านการลงทุนแบบภูมิภาคหรือว่า geographical diversification นั่นก็คือสหรัฐจะไม่ได้เป็นผู้นำโลกฝ่ายเดียวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นการที่คุณถือครองแต่หุ้นอเมริกาอย่างเดียวอาจจะไม่ปลอดภัยอีกแล้ว ให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน emerging market นะครับ อินโดนีเซีย เวียดนาม อินเดีย หรือแม้แต่กระทั่งจีนนะครับ หรือไปเลือกหุ้นกลุ่มที่ไม่มีอ่าไม่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีน ยังไงก็มาแน่ๆ อย่างเช่น หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในยุโรป หรือหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดนะครับ อย่างที่สี่ครับคือการมีสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดได้จริง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ปันผลสูง REIT ที่มีสัญญาเช่าระยะยาว หรือพวก Infrastructure Fund ที่จ่ายรายได้สม่ำเสมอ Ray Dalio ก็แนะนำว่าให้มีไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่ห้าครับสำคัญก็คือ มุมมองการ buy and hold นั้นต้องเปลี่ยนไปแล้วไม่สามารถทำได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเป็น dynamic allocation ก็คือเมื่อโลกมันเปลี่ยนเร็วขึ้น คุณอาจจะต้องบริหารพอร์ตแบบหมุนธีม คือ thematic rotation ถ้าสงครามการค้ายืดเยื้อ การถือหุ้นแบบ domestic focus มากกว่า global exporters เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องเลือกเป็นรายประเทศ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถือยาว ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ต่อไป หรือถ้า เอ ไอ จะกลับมาโตแรงนะ มีข่าวว่าถึงแม้ว่าจะมีการกีดกันด้านเทคโนโลยีมาแล้ว แต่พบว่าความพัฒนาของ เอ ไอ ยังมีก้าวมาต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะในอดีตที่ผ่านมาอย่างโลกเราได้ใช้อินเทอร์เน็ต ก็เพราะว่ามีสงครามเย็นระหว่างสหภาพโซเวียตกับสหรัฐ สหรัฐจึงจำเป็นที่จะต้องเรียกว่าใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่ารหัสมอร์สเพื่อการเข้ารหัสแล้วก็ไม่ถูกสอดแนม ก็เลยใช้ระบบอินทราเน็ตที่จริงๆแล้วอังกฤษเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนี่ยในเขาเรียกว่าในแวดวงทางการทหารก่อนก่อนจะกลายเป็นอินเทอร์เน็ตให้เราใช้ณวันนี้ นั้นเป็นไปได้ว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยี ถึงแม้ว่าถูกแยกออกจากกัน แต่การพัฒนาอาจจะเร็วขึ้นก็ได้ สรุปนะครับ Ray Dalio มองว่าภาพใหญ่เนี่ยมันมีแรงขับเคลื่อนอีกห้าแรงที่เราต้องมองไว้ แต่ให้รู้เรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเตรียมรับมือ เพราะพอร์ตที่ดีไม่ใช่พอร์ตที่กำไรโตเร็วที่สุด แต่คือพอร์ตที่อยู่รอด และเติบโตได้แม้โลกจะเปลี่ยนไป สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบและอยากสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ มาลงทุนกับเรา Finnomena แล้วคุณจะรู้ว่าโอกาสการลงทุนมีอยู่ทุกที่ สวัสดีครับ